เปเล่ตำนานฟุตบอลบราซิล เสียชีวิตด้วยวัย 82 ปี เปเล่ตำนานนักฟุตบอลชาวบราซิล เสียชีวิตแล้วด้วยวัย 82 ปีเนื่องจากภาวะในร่างกายล้มเหลวจากการลุกลามของมะเร็งลำไส้ โดยเปเล่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว และเข้ารับการผ่าตัดเอาเนื้องอกออกจากลำไส้ที่โรงพยาบาลอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ในเซาเปาโล หลังจากตรวจพบเนื้องอกและพบว่าอาการลุกลามจนต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้งเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา สำหรับเปเล่เป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาแล้ว 3 สมัย โดยเขาชูถ้วยให้กับทีมชาติบราซิลในปี 1958 1962 และ 1979 และได้รับเลือกให้เป็นนักเตะแห่งศตวรรษจากฟีฟ่าในปี 2000 เปเล่ทำสถิติโลกด้วยการยิงประตูได้ 1,281 ประตูจาก 1,363 นัดตลอดอาชีพค้าแข้งทั้งหมด 21 ปีของเขา รวมถึง 77 ประตูจาก 92 นัดสำหรับการลงสนามทีมบราซิล